ต่อมานะครับจะเป็นด่านที่สามของภาควาโนะคุนิ โอเค ไปเลย ตอนนี้ใช้ตัวอะไรดีที่เป็นซามูไร หนวดขาวไหมหนวดขาวเรายังไม่ได้เล่นเลยนะ เอลี่ โอเคเอลี่ก็ได้เอลี่ผมว่ามันก็
時代は我らのものだ。
ยังพอทนอ่ะเนาะ เอลี่รู้สึกว่าผมจะอัพ rune ให้มันแล้วนะ น่าจะ เอลี่น่าจะอัพ rune ให้มันแล้ว โอเค เอลี่มีพลังฮาคิด้วยเหรอ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูก่อน ด่านกว้างไหม ถ้าด่านกว้างเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัว
俺は仲間を助けに行く。
โห ด่านกว้างมากเลย
こうどかねえならぶっ飛ばすぞ。
แต่เอาก็เอาวะ
お前たちの逃走成功率は限りなくゼロに近い。
ไหวไหวไหมเนี่ยเอลี่ ไหวแหละ อืม
決して逃がしはしないぞ。
เราเปลี่ยนนะ เราผมเปลี่ยนนะ ผมเปลี่ยน เอลี่มัน รู้สึก โลโลยังไงก็ไม่รู้ งั้นเราใช้สีจักรพรรดิเหมือนกันไหม ไคโด ด่านที่สาม ผมก็มีนะ ไคโดอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเรามีสโมเกอร์ไหม เราไม่มีสโมเกอร์ เออ สีจักรพรรดิ
世界最高の戦争を
ไคโด แชงคูเราก็ยังไม่ได้เลย
始めようぜ。
มันก็ดาบเหมือนกันนะ ใช่ปะ เออ ใช่ ใช่ ไคโดผมเซต rune ยังวะ โอเค ผมยังไม่เซต rune มา อัพท่าให้เต็มก่อน อันนี้ โอเค เราจะเน้นโจมตีก่อนเนาะ อย่างอื่นก็ค่อยว่ากัน อืม น่า น่าจะอัพได้เต็มๆเลยนะ ไคโดเนี่ย ผมก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น สี่จักรพรรดิแห่งท้องทะเล ไคโด มา อัพ ต่อไป อัพ อัพให้ตันไปเลย อ่ะ ไม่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  อือฮึ ปรุงอัพเกาะด้วย อ่ะ อัพให้หมด อ่ะ เออ อ่ะ มา ผ่านเงิน ผ่านเงิน อือฮึ อือฮึ มา อันนี้ อันนี้มา โอเค อันนี้ โอเค มา ก็ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อะไรขาด โอเค อันนี้ขาด อ่าฮะ เหลืออยู่ อันนี้มันแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้มันอัพไม่ได้ ต้องไปมีค่าความสนิทกับแจ็คก่อน ซึ่งผมยังไม่มี ไคโดมันสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะ อันนี้อัศนีแปดทิศ อือฮึ มา ไคโดก็จะเซตคล้ายๆกัน ไคโดนี้ไม่มีฮาคิราชันเนาะ ไม่มี สำหรับในเรื่องอะเนาะ อืม วิชาต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัว ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า เอาเอาเอาก็ได้ ไม่เสียหาย ไม่เสียหลายด้วย ลดการสูญเสียพลังกายระหว่างบิน อ่าฮะ ระยะแห่งไม้ตาย เดินชมจันทร์ อืม ระเบิดพลัง อันนี้จำเป็นมาก แต่สู้ไม่ท้อท้อก็จำเป็นมาก พลังสมาธิก็โอเค เก็บเกรดได้เยอะๆ แล้วก็ยึดเขตแดนได้ง่าย ผมว่าก็ต้องเอา เอ่อ อันนี้แล้วกัน ความเป็นผู้นำ ไป เราไปเล่นสินจักรพรรดิไคโดกันเลย น่าจะโอเค หนึ่ง สอง สาม ฮึบ
お前たちの逃走成功率は限りなくゼロに近い。
อือฮึ หนึ่ง ผมหาเอ้ามันก็มีฮาคิราชันนี่
決して逃がしはしない。
แต่ไม่เป็นไร อารูนี่แหละ โอเค เราเจอท่าแล้ว อือฮึ
あそこの
ไคโดมันจะช้ามากๆเลยนะ เดี๋ยว
始末しておく。
ดูร่างมังกรของไคโด มาแล้วจ้า ร่างนี้จะเร็วๆหน่อย หนึ่ง สอง แต่มันตีไม่ค่อยโดนอะไร แต่ไม่เป็นไรหรอก มันก็ตึงอยู่เหมือนกัน หวัดดีจ้าฮอคิน เจ้าคือสมุนของข้าไม่ใช่หรือ
マイナスに。
แล้วทำไมเจ้าไม่ฟังคำสั่งข้าล่ะ
だがこの程度どうということはない。あそこの
ฮอคินเอ๋ย ฮอคินอยู่ไหนแล้ว
使えそう。
โอ้ย กดผิด
周りの敵をぶっ飛ばすか。
โอเค เอาไคโด ได้อยู่ สายฟ้า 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 ฮอคินหมดสภาพการต่อสู้ หรือว่ามันจะ อ้าว อ๋อ มันมีลูกน้อง เออ ลืม หนึ่ง สอง ขอดูก่อนว่ามันมีท่าอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม โอเค เอา อ๋อ กลับร่างเดิมแล้ว หนึ่ง สอง อืม มา งั้นเอาท่านี้แหละ หนึ่ง สอง ตีแบบนี้น่าจะแรงกว่า ใช่ไหม ใช่ หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค มันแรงกว่า ร่างมังกรค่อยเอาไว้เคลื่อนที่แล้วกัน
ストローマンが尽きたか。
มาดิ
ここまで追い込まれるとはな。
โอเค หมดแล้ว เห็นไหม เอา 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 อ๋อ ฮอคินล่าถอย มันให้ทำอะไรอะ
運気が落ちているようだ。
ด่านเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ
一度体勢を整えるとし。
ไอ้หยา ฮอคินถอนกำลัง หนึ่ง สอง สวัสดีคาตาโคริ ตาที่แล้วยังเป็นศัตรูกันอยู่เลยนะ คาตาโคริเนาะ อืม ผมมายึดพื้นที่ตรงนี้แล้วกัน อืม อือหือ สอง ไปเลย สี่จักรพรรดิ ตึงตึงตึง
あのバカ、てめえの仲間探しに俺たちまで付き合わせる気か。
เรากลายเป็นร่างมังกรเฮ้ยเราติด
言って聞くようなやつではないだろう。
ร่างมังกรเดินออกไม่ได้
それに今、別行動しても不利になるだけだ。最終的に。
กระโดดก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวผมขอเปลี่ยนตัวแล้วกันเนาะ มัน ออกไม่ได้อะมันเล่นยากมากๆเลยดังนั้นเราก็จะเอา โกดีโรเจอร์ ลูกพี่เราตัวเดิมคนเดิมเท่านั้นเอาหนวดขาวก็ได้อะ ยังไม่มีใครเคยหนวดขาวเลยมา หนวดขาวก็พอทน หนวดขาวผมอัพรุนให้มันยังวะน่าจะอัพให้แล้ว นะ โอเค หนวดขาวขอดูท่าก่อน เออคว้าศัตรู ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนท่าอันนี้ ทำให้ศัตรูได้คืนกระแทกโจมตีด้วยการฟาดโจมตีศัตรูที่อยู่ตรงหน้าด้วยการฟาดต่อเนื่อง อือฮึ ฮาคิราชัน ใส่ทักษะสัญชาตญาณก่อนต่อสู้มา หนวดขาว อืม
お前たちの逃走成功率
ปัง
限りなくゼロに近い。
มา
決して逃がしはしない。
ไปหาฮอคินกัน หนึ่ง ผมไปจัดการอันนี้แล้วกันทหาร หนวดขาวเร็วมาก
ライフ
โอเค
マイナスいち。
สวัสดีจ้าฮอคิน
この程度どうということはない。
เทียบกับไคโดแล้วคนละเรื่องคนละราวเลย ต่างกันลิบลับอืมฮาคิราชันมา คาเซมิโร อืม หนึ่งตีหมุน
ストローマンが尽きたか。ここまで追い込まれるとはな。
เรียบร้อยฮอคินสิ้นกำลัง พุ่ม
あそこの方、
ปัง
使えそうだ。
ฮอคินถอนทัพ
周りの敵をぶっ飛ばすか。
ผมไปดูทางนี้ก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้าง โอเคไม่มีอะไรให้ทำผ่านเลย
あそこの敵、始末しておく。
ไลเซนอะไร ฮอคินมันถอยทัพแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ายัง ฮอคินสำเร็จเลยเนี่ยฮอคินถอยทัพแล้ว
元気が落ちているようだ。一度体勢を整えるとしよう。
แล้วด่านนี้ก็โล่ง อืม หนึ่งสอง หมุน ไบเซนโตะอืม ปัง
仲間を助けさせてたまるか。
ไปไหนต่อดี
討ち取れ。
ปังไบเซนโตะหนวดขาว ปะอืม ถ้าขนวดขาวก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยหวัดดีซามูไร เฮ้ยซามูไรไม่ตายอ๋อซามูไรตายแล้ว ให้เราไปจัดการซามูไรใช่ไหมไปเลย
あのバカ、てめえの仲間探しに俺たちまで付き合わせる気か。
หนวดขาวเคลื่อนที่เร็วมากนะ ใช่ อืม
言って聞くようなやつではないだろう。
คาเซมิโร่อ๋อคาเซมิโร่คือฮาคิราชันเหรอ
それに今、別行動しても不利になる。
หรือว่าน่าจะตายซะอะไรอย่างนี้น่าจะเป็นคำอุทานมากกว่า
最終的に
ว่าของโรเจอร์ก็มี
ママの元へ連れ帰る。
คาเซมิโร่
それで。
หืม เรียบร้อยซามูไรโดนโดนโตยหมดแล้ว
この仲間の場所。
อาเซมิโร
知らねえよ。
ให้ไปไหนต่อ
他のやつに聞いてくれ。
โอ้ ปัง
おい、お前、この仲間の場所
หนึ่งสองสาม
教えろ。
あの辺りにいると聞いている。
ปั๊บ โอ้สุดยอด อือหือ หัวหน้าซามูไรให้เราจัดการหัวหน้าซามูไรเหรอ
よし、
ขอเก็บเกียรติก่อน
出ろよみんな。
มาโอเค
さっさとかかってこい。
หวัดดีซามูไร หนวดขาวมันเคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะ ให้ดูดิ เป็นตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่เร็วแล้วก็แบบมีความแรงด้วย เนี่ยท่านี้ก็แรงแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ฮาคิราชันเท่านั้นเองผมก็งงว่าหนวดขาวมันก็มีฮาคิราชันไม่ใช่เหรอเออเนี่ย ทำไมท่าโจมตีไม่มีฮาคิราชัน พบแฟรงกี้ช่วยแฟรงกี้ ฮะ หวัดดีซามูไร โอเคแมปไหนกว้างๆเอาหนวดขาวมาแล้วกัน โกงเกิน อือฮึ
鍵もらってくぞ。
ไปไหนต่อ ได้กุญแจช่วยเหลือแฟรงกี้
よ、悪い。助かったぜ。
ลูฟี่หวัดดี ไปไหนไปช่วยเหลือแฟรงกี้แฟรงกี้อยู่ข้างหน้านี่นะ นี่ไงแฟรงกี้ ก็ช่วยแล้วนี่ อือฮึ แล้วก็โอเคเจอ อุซบ น่าจะต้องไปช่วยกลุ่มหมวกฟางให้ครบทุกตัวเพราะว่าโดนจับมา ในอุซบปะ อุซบไม่อยู่แถวนี้เหรอ
今助けるぞ。
นี่เปล่าเห็นมันอยู่แถวๆเนี้ย อ๋อเนี่ยอุซบอยู่นี่
遅かったな。ちょうど今脱線するところだったんだ。本当だぞ。
เดี๋ยวไปดูตัวอื่นก่อน อืม หนึ่งสอง อยู่ไหนต่อ มีอีกไหมเนี่ย มีคนต้องการความช่วยเหลืออีกไหมจ๊ะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง เราก็ช่วยทุกคนแล้วนี่ถูกปะหรือเปล่า ค้นหาเหมืองนักโทษเพื่อช่วยพรรคพวก เหลืออะไรอีกที่เรายังไม่ไปทางนี้นะ เราช่วยหมดทุกคนยัง ช่วยหมดทุกคนแล้วนี่เนาะ เดี๋ยวไปเดินสำรวจให้ดีๆก่อนเผื่อเราหลงเราลืม ใครไปเดี๋ยวน้อยใจอีกหาว่าเราไม่ตามหา แถวนี้ไม่มี แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่มี ตรงนี้ล่ะมีไหม ไม่มีอ่าเจอแล้วนิโคลโรบินอยู่ข้างล่างนี่เอง นี่ดีนะที่เราเดินถ้าเราไม่เดินเนี่ยไม่เห็นแน่เลย สวัสดีจ้า สวัสดีนิโคลโรบินแล้วก็ มีอยู่สองตัวเหรอ อ๋อชิ นิโคลโรบินออกอย่างทำยังไงให้นิโคลโรบินออกมา
牢の鍵はもらったぞ。よーし。
ฮึบฮึบ โมโมโนสุเกะ อย่า นี่ใช้ผลกุระกุระ
ルフィ、おかげで助かったわ。ありがとう。
ผลสั้นซาอาริกาโต ว่าเป็นอย่างจ้าอาริกาโต ยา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 อืม
嫌な流れだ。
ยา
俺が断ち切ろう。
ไหน ให้ไปจัดการอะไรอีก ผมต้องไปจัดการอะไรอีกครับ งัดขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุนวนแล้วก็หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็วน มา อันนี้ก็คือช่วยช่วยทุกคนออกมาได้แล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง อือฮึ ต้องเปิดหมด โอ้ ก็แรงอยู่ ก็โอเค ก็มีความแรง โดดมา เปิดฮาคิราชันเลย อ่าฮะ ลัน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 ลา ฮึบ อืมไทเทเนียล
港まで走るぞ。
ฮะช่วยเหลือให้ไปอยู่ตรงนั้น
囲まれちまったらおしめだ。
ตรงไหนอ่ะ
追っ手はそこまで来てる。
อ๋อนำทางไปตรงนั้น
急いだ方が良さそう。
แล้วทำไมแฟรงกี้ต้องมาทางนี้ด้วยไม่เข้าใจ ทางอื่นเยอะแยะมีไม่เดินมาเดินทางนี้ เฮ้ยไอ้พวกนั้นปรากฏแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการไอ้พวกนั้นข้างบน
脱獄された。
มาเลยจ้า
それなら再び捕らえるだけだ。
มาเลยจ้า สวัสดีซามูไร ไทเทเนียล ฮึบ เดรกสวัสดีเดรก
なあ、さっさと港に向かおうぜ。
ลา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  ปัง หนึ่ง เออา แตก โอเคจัดการพวกนี้เสร็จแล้วไปช่วยมาพวกกับข้างล่างใครเดินอยู่ก็ไม่รู้
俺たちの邪魔すんなよ。よし、港まであと少しだ。
ไทเทเนียม วิ่งแบบ
親父譲りの狙撃の腕、拝ませてやら。
แฮมทาโร่นะ เราจะมาวิ่งแบบอันนี้นะเปิดไทเทเนียมนี่ไทเทเนียมแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ผมแปลไม่ออกน่าจะแบบแค่นี้หยุดข้ามไม่ล็อกอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
分が悪かったか。今は飛行。
อืม เรียบร้อยไหนอะ
遅れを取ったか。撤退する。
เฮ้ยอย่าอย่าหมดดงบอกเลยอย่าอย่าใช้คำว่าหมดดงแล้วใครไปอยู่ตรงนั้นใครไปอยู่ตรงนั้นนะอันนี้คือก็คือเราเราก็เปิดทางให้หมดทุกคนแล้วนะโอ้ยกดผิดเดี๋ยวก็ไปกดใช้ฮาคิราชันเฉยเลยแฟรงกี้เอ้ยทำอะไรตรงนี้อ่ะแฟรงกี้ทั้งโอ้โหทั้งกัปตันทั้งลูกเรือไม่ไหวจริงๆมา
これで問題なく進めるわね。
สวัสดีคาตาคุริสวัสดีจ้าน่าจะไม่มีอะไรมาขวางแล้วละมั้งเราไปรอเพื่อนที่ปลายทางเลยแล้วกันไปยึดโอ้ไปยึดไปยึดไปยึดทัพก่อนโป้งเฮ้ยอย่าหมุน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 แล้วก็วนแล้วก็หมุนแล้วก็วน <coughs> ไทเทเนียมเฮ้ยกดฮาคิราชันกดผิดอีกแล้วนะครับได้ครับโล่งหวัดดีซามูไรเอาเราต้องต่อสู้กับตัวอะไรไหมเนี่ยไม่น่ามีแล้วเนาะโอ้ยแค่เดินเฉียดๆแล้วเบิดยังระเบิดอ่ะยังไม่ได้ตีอะไรเลยอุซบมาถึงท่าเรืออันซัสเดียวอันซัสเดียวอือหืออือหืออ่ะอ่ะอ่ะ ทุกคนมาถึงแล้วสินะ รอเลย มาถึงจุดนัดหมายสำเร็จ อ๋อ ก็ชนะไปเลยโอเค
俺はカイドウをぶっ飛ばしに行く。
ต่อมาก็จะเป็นด่านที่สี่นะ
お前らは
อันนี้น่าจะด่านที่สามผมจำไม่ผิดแน่นอน
仲間のとこに戻っててくれ。
รอบนี้ผมเช็คมาดี
何言ってんだよルフィ。
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า
一人でなんてどう考えても無茶だろう。
ผลสรุปท้ายเกมเนี่ย เราจะได้ระดับระดับ S หรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ระดับไหน เอ้า ตามหาไคโด ผมก็นึกว่าจบแล้วโถเอ้ย ก็อุตส่าห์แพร่มไปตั้งนาน
ルフィを止める。
แหมยังไม่จบ
みんなを連れてくる方が早い。
ตามหาไคโดสินะ
急いで合流しましょう。
ได้เลย ก็อยากจะสู้เหมือนกัน สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกับบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
どこだカイド
ใครมันจะเป็นแน่กว่ากัน
ウ。
ตามหาไคโด
あっち行ってみっか。
ฮึปัง ไหนอะ
おい、
ผมก็มาตามจุดที่มันบอกแล้วนี่
面倒な奴が来るぞ。
ผมก็ไม่เห็นไคโดเลย หวัดดีไอ้แจ็ค แจ็คแห่งภัยแล้ง มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง
これ以上好き勝手させねえぞ。
คืออะไรอ่ะ แจ็คต้องการอะไรแจ็ค
ここで息の根を止めてやる。
อืมอืม หมุนเลย ผมเนี่ยแบบ อืมหือ ต้องการอะไรแจ็ค แจ็คแห่งภัยแล้ง แจ็คแห่งภัยแล้งนี่เลย
麦わら、
เจอฮา
これ以上
คิราชันไป
お前をのさばらせるわけにはいかねえ。
ผมไม่เคยกลัวนะแจ็คนะ
うるせえ、
แจ็คไปเอาคิงมาด้วยก็ได้นะไม่
さっさとそこどけよ。
ไม่ติด
俺はカイドウに用があるんだ。
อืม อืม เรียบร้อย
ビッグマム海賊団が協力。
แจ็คตุย อ้าว เรียบร้อย เราจะไปดูด่านที่สี่เลยนะว่าจะเป็นยังไง สำหรับผลสรุปด่านนี้เราได้ S ทั้งสองเลยนะ ทั้งจำนวนที่กำจัดแล้วก็เวลาที่ผ่านด่าน เราใช้เวลาผ่านด่านไปทั้งหมดอยู่ที่ สิบสอง นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที เดี๋ยวไปดูกันที่ด่านต่อไปเลยนะครับ